โอ้ยไปกินทำไมแอปเปิ้ล เกียร์ดี ลองแล้วเมื่อกี้ลองขี่ไปซื้อบุหรี่ เออสองสามโล แต่เกียร์ดีไม่มีกระตุกเลยถอยหน้าเดินหน้าเดินหลังไม่กระตุกไม่เลยเลย ใช้ได้เลย โอเคเลยแหละ ไม่มีเลยไม่กระตุกไม่อะไรเลย ไม่ปืดไม่กืดอะไรสักอย่าง เออ ไม่พ่นไม่มีอะไรพ่น มีแต่ไอ้นั่นน่ะถอดน็อตอย่างเดียวเลยไอ้ฝากระโปรงนั่นน่ะ เออเมื่อกี้ก็ขี่ เมื่อกี้ขี่ไปก็ลืมวิดีโอให้ดูแต่ว่าไอไม่มีนะ แต่ว่าไม่มีไอไม่มีไอเมื่อกี้
ดึงแล้ว
ตอน ไม่มีไม่มีไม่มีเมื่อกี้พี่ขี่มายังไม่มีเลยโอ้ยไอ้คันนู้นน่ะไอ้คันตัวเตี้ยพี่น่ะ วิ่งเกือบเจ็ดแสนแม่งไอก็ไม่มี คันนี้ได้อยู่เลยนะรถนะแม่งเงียบกิ๊บเลยช่วงลงช่วงล่าง
ดูได้ ไปไกลอยู่
เออยางเยิงก็โอเคอยู่
ได้อยู่หรอก
ล้อฟอร์จูเนอร์
สามสี่หมื่นได้อยู่
คันดำมันพ่นเหรอ เอ๊ะเราไปลองนั่งไกลทำไมไม่พ่นเหรอพี่โดน
พ้นไม่มีพ้นดึงดูแล้ว
กะ
ดึงแล้ว
แล้วแกเอาไปหยามบอกมันพ่น
พ้นที่ไหนดูอยู่นี่ไม่พ้น
ไว้วีโก้ไม่พ่นหรอกของขนาดของเราวิ่งตั้งสี่แสนห้าแสนแล้ว
พ้น
สตาร์ทเครื่องดึงยังไม่โผล่ไม่อะไรพุ่งไม่อะไรสักอย่าง
ไงวัดให้ดู
เออเออ